สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเรามาลุยกันพี่นะครับสำหรับนะฮะเหรียญที่ระลึกพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับ วันนี้มีมาอัปเดตนะครับนะผมได้มา1ลังกับย่อยๆอีกประมาณ30ลุ้นนะครับย่อยๆประมาณ30ลุ้นนะครับนะขอปิดเขามาพี่นะครับต้องยกนะฮะเขาบังคับยกมาให้เลยนะครับนี่ผมก็เลยมาแบ่งปันพี่น้องนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยครับนะวันนี้ผมกับผมนะฮะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้รีรอนะครับเป็นซีนเดิมจากทางวัดนะฮะวันนี้ครับพี่ๆนะฮะรอกันหลายรายการในวันนี้มาเปิดอีก25รายการเหมือนเดิมฮะ สำหรับพี่สั่งจองรายการไหนไว้นะครับนะ มีมาให้แน่นอนนะครับ นะฮะ ผมจะเปิดเพียง25ลุ้นนะฮะหรือว่าใคร ถ้าได้รายการไหนก็นะฮะที่จองไว้ผมก็ติดต่อกลับไปนะครับนะวันนี้ก็มาชมนะฮะสวยๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมาเปิดกันเลยดีกว่าพี่นะครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นรายการ สัมมนาคุณยกลังนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับก็หนึ่งเหมือนเดิมครับนะชุดนี้ครับ 1,400 บาทนะครับน้องขอที่ 1,400 บาทนะครับชุดสัมมนาคุณยกลังนะครับนี่ฮะราคาลังนี้จะได้แพงกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ผมขอเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาเดิมนะครับในราคาเดิม นี่ครับนะ 1,400 บาทครับนะชุด4องค์นะครับชุดสัมมนาคุณนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้ช้ายังไงครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะฮะจัดเรียงด้วยกันนะขอจัดให้ทั้งหมด24องค์นะครับ24องค์นะครับ นะฮะมาลุยกันเลยพี่ชายนะครับ24องค์นะครับ เรามาลุยกันเลย นะครับ ครบยัง นะครับ กี่องค์ สี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ขอเปิด24รายการแล้วกันนะครับแต่ปกติจะเปิด25เปิด24แล้วกันนะ6 4 6 4 24พอดีครับนะได้24พอดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะฮะ24นะครับมา ลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับเพื่อไม่ให้นะผมน้องขออนุญาตนะขยับไปทางนี้นิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับจะได้มาเป็นฉากแดงสวยๆและลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ นี่ครับปึ๊บโอเคนะครับนี่นะ24รายการครับนะมาชมพร้อมกันเลยพี่รายการแรก เรามาลุยกันเลยครับ รายการที่1นะครับน้องขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ ปุ๊บ โอ้โห รายการที่1นะครับเปิดขึ้นมาพี่ เนื้อนวะลงยาแดงครับโอ้โห รายการหนึ่งเปิดมาเนื้อนวะลงยาแดงเลยครับ นะฮะรายการนี้อีกหนึ่งทีเด็ดเลยครับสำหรับรุ่นนี้นวะลงยาแดง นี่ฮะ เลข code number พี่39นี่ครับ นี่ฮะนวะลงยาแดงพี่นี่ ทีเด็ดเลยครับ นี่ครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะครับ500 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาการที่2ครับ รายการที่2นะครับเปิดออกมาพี่โอ้โห เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินหน้าชุบทองนะครับ นี่ฮะรายการนี้ได้เป็นรายการนำเลิกครับนะจะสร้างนี่ฮะจะสร้างถ้านำเลิกจะจัดสร้างเพียงแค่10 เหรียญนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลข7ครับโอ้โหนำเลิกรายการนี้นำเลิกนะครับกับผมน้องคอที่400นะฮะนำเลิกคอที่400 บาทนะครับสำหรับการนำเลิกนะครับ นี่ฮะรุ่นนี้รุ่น350 บาทนะครับมีมาไม่เยอะนะรุ่นมีมาไม่เยอะนะครับ นะฮะรุ่นละ350 บาทครับสำหรับการรุ่น3รุ่น 1,000 บาทนะครับ นี่ฮะมาลุยกันต่อพี่รายการที่3นะครับ โอ้ รายการที่3เปิดออกมาฮะ รายการที่3เป็นเนื้อนวะลงยาน้ำเงินครับพี่โอ้โห เลข code number 30พี่รายการนี้500 บาทนะครับเนื้อนวะนะครับนวะโลหะนะครับขอที่500 บาทนะครับ รายการนี้เปิดออกมา รายการนี้เปิดมาเป็นนวะพายทองลายเสือครับโอ้โห เลข code number พี่หมายเลข30ฮะ เลข code number หมายเลข30ครับนี่500 บาทเหมือนกันนะครับนะสำหรับนวะพายเสือนะครับ นี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดมาครับโอ้โหเลข code number หมายเลข1นำเลิกครับโอ้โหได้รายการนำเลิกครับพี่ รายการนี้ครับเป็นรายการนำเลิกนี่ฮะ ติดจีวรหลวงปู่จือด้วยครับนั้นเลขค้นเบอร์หมายเลข1นำเลิกรายการที่ขอที่450 บาทพี่นะครับน้องขอที่450 บาทนะฮะโอ้โหตรงนี้จนถอดถุงแล้วพื้นหลังแดงสวยเลยนะครับรายการนี้น้องขอที่450 บาทพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข1ด้วยนะครับนั้นเดี๋ยวต่อไปนี้ผมขออนุญาตแกะซองแล้วกันนะพี่นะแกะซอง นะครับนะฮะเรามาลุยกันต่อพี่ชายเนี่ยโหคนโทรมานะครับแทบนะครับ รายการที่เลขค้นเบอร์หมายเลข5นะครับรายการที่6นะครับ เนื้ออัปปากาซาตินลงยาแดงครับนี่โอ้โห สวยๆกันเลยพี่ชายนะครับอุ้ยนำเลิกนะถึงว่าหมายเลขเดียวนะครับรายการนำเลิกนะครับหมายเลข5รายการนำเลิกน้องขอที่400 บาทนะครับจัดสร้างเพียงแค่10 องค์ใช่ไหม10 องค์นะครับรายการนำเลิกนะครับจะเสกก่อนพิธีด้วยและก็เสกพร้อมกันด้วยนะครับรายการนี้มากันต่อครับสำหรับรายการที่7ครับ รายการที่7นะครับน้องขออนุญาตเปิดนะครับ ป้าบโอ้โห รายการที่7นะครับเปิดออกมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวนอนต่อโค้ด9รอบนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์33นะฮะน้องขอที่350 บาทครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ต่อโค้ดสารานะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับโค้ดสังขวนอนนะรายการนี้350 บาทครับรายการรุ่นนี้นะครับนะเปิดจองอยู่ที่น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะเปิดจองอยู่ที่ประมาณ3637นะฮะของทางวัดนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปนะฮะรายการที่8ครับพี่ รายการที่8นะครับเปิดขึ้นมาครับ เลขโค้ดเบอร์16ครับ นี่ครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์16นะฮะ อัปปากาซาตินลงยาส้มเลขโค้ดเบอร์16นี่ฮะรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะครับหน้ากากสามกษัตริย์นะพี่นะ400 บาทนะครับ นี่ฮะสวยๆกันเลยทีเดียวนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะฮะเป็น รายการที่9นะครับ เลขโค้ดเบอร์16นะครับเลขโค้ดเบอร์16นะฮะ เนื้ออันปาก้าหน้ากากชุบทองสองฟอย นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์16เนี่ยรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนี่ครับรายการนี้ขอที่350 บาทครับนี่ฮะ350 บาทครับนะรายการจองวัดก็นะครับประมาณ300ครับสะสมก็50ละนะ ตกนะ50นะพอๆกันเลยนะครับลองเลือกดูพี่ชอบองค์ไหนถูกใจไหนนะซื้อเยอะซื้อมากซื้อน้อยนะฮะสามารถบอกได้นะครับซื้อไปเช่าไปปล่อยต่อซื้อหลายองค์ก็มาทักมาได้พี่นะครับเราลดช่วยกันนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันได้นะครับวันนี้ก็มาลุยกันต่อพี่ นะครับสำหรับใครที่มีจะยกลังนะครับตอนนี้ผมมีพระยกลังก็มีนะฮะคือเป็นแจก พี่น้องนะครับปีใหม่นี้ตอนนี้ผมมียกลังก็จะมีปิดตาเงินล้านยกลังก็มีนะครับ สามารถเบิกให้ได้นะครับจากทางวัด แล้วก็ปิดตาพุทธศิลป์นะครับ ปิดตาพุทธศิลป์นะครับที่เป็นพระปิดตาของประการเป็นพุทธศิลป์เป็นงานหล่อนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู นะครับขอขั้นนิดเดียวพี่ขอขั้นนิดเดียวนะครับนั้นหนึ่งลังนี่ครับปิดตาพุทธศิลป์นี่งานพุทธศิลป์นะครับตาสามารถเช่าไปแจกพี่น้องได้นะครับ ยกลังราคาไม่แพงพี่ราคาไม่แพงนะครับ ตกองค์แค่ไม่กี่บาทนะครับนะลองทักมาได้นะครับ แต่ตอนนี้เหลือลังหนึ่งแล้วปิดตาเงินล้าน ยอดกลางยังมีเบิกนะครับ เบิกให้ได้พี่เผื่อเอาไปแจกญาติพี่น้องนะปีใหม่น้องๆได้นะครับ แต่ขอขั้นนิดนึงนะครับเผื่อใครอยากได้ยกลังนะครับ แจ้งมาได้ผมเบิกให้ได้พี่นะครับ รายการนี้ครับนะรายการที่10นะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาแดงนะครับรายการนี้แบ่งปันนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4แบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับรายการที่10นะครับ ต่อมาฮะรายการที่11ครับ รายการ11ครับเลข code number 22ฮะ เลข code number 22ฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับเลข code number 22เอาไปพี่300บาทครับเนื้อทองแดงซาตินครับ300บาทพอพี่นะครับต่อมาฮะพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับน้องขออนุญาตเปิด รายการนี้นะครับเลข code number 14นะครับเลข code number 14นะฮะเนื้อตะปูสังขะวนอนลงยาแดงรายการนี้เอาไป400บาทพี่นะหน้ากากสามกษัตริย์ครับนะมีพี่นะจองไว้หลายท่านเลยนะครับนะจองเลขเปียกนะจองเนื้อเงินนะฮะ หลายๆองค์เลยนะครับนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะพี่นะเปิดแค่24องค์นะเปิดแค่24องค์นะครับแล้วก็มีลุ้นนะครับใครอยากเช่ารุ่นไปก็สามารถเช่าได้นะครับขอให้โชคดีแล้วกันพี่นะครับ น้องอยากขายอยู่แล้วพี่ <laughs> จะขอให้ได้ครับนี่ฮะรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองทิพย์นี่ฮะ นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาน้ำเงินพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้เลขคนเบอร์20รายการนี้เอาไปพี่300บาทพอนะครับรายการที่13นี่ฮะต่อมารายการที่14ครับ รายการที่4เลข code number หมายเลข3ครับโอ้โห นะครับโอ้โหเลขรายการนี้ครับ400บาทนะพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาส้มหน้ากากสามกษัตริย์รายการนี้ขอมาไปที่400บาทพี่เลข code number หมายเลข3ครับรายการที่14ฮะต่อมาครับรายการที่15ครับพี่จ๋า รายการที่15นะครับนะ15ขออนุญาตเปิดกันเลยทีเดียวนะครับ ปาบรายการนี้นึกชนวนลุงนะครับหน้ากากชุบทองนะฮะลงยาจีวรครับรายการนี้พี่รายการที่15เลข code number 13นะฮะรายการนี้น้องขอเป็นปันที่300บาทครับนะรายการที่15ต่อมาครับรายการที่16นะครับ รายการที่16น้องขออนุญาตเปิดออกมาฮะรายการนี้ เป็นรายการเนื้อชนวนลงยาราชาวดีจีวรเหลืองนะครับเลขค้นเบอร์40ครับนี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องกันเลยทีเดียวนะครับรายการที่16ครับนี่รายการนี้เอาไปครับ300 บาทนะครับลองเลือกถูกใจตรงไหนทักกันเข้ามาได้นะครับต่อมาครับรายการที่17ครับพี่ชาย รายการที่17นะครับนะเปิดมาฮะ เฮ้ย อุ้ย รายการนี้ครับเป็นเนื้อเหล็กเปียดยอดพระธาตุนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นี่ฮะตะกรุดทองคำตะกรุดเงินตะกรุดนาคนะครับลังนี้นะอย่างที่แจ้งนะฮะได้มาแพงนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็มาแบ่งปันพี่น้องราคาไม่ต่างกันเดิมครับนะรายการนี้ลองดูพี่นะใครชอบองค์ไหนถูกใจไหนนะฮะรีบทักกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้เป็นรายการยอดพระธาตุนะฮะย้ำว่าฝังตะกรุด 3K ก็คือทองคำนะเงินและนาคนะครับถ้า 3K ปกติเขาจะเขียนว่าทองเดียวนะอันนี้เป็นทองคำด้วยนะครับเป็นรายการพิเศษนะฮะถ้านำเลิกเนี่ยจะสร้างเพียง10 เหรียญเองนะพี่นะเอาละเลยเรามาชมกันพี่นะรายการที่17นะครับจะเลข code number อะไรนะครับนี่ฮะ พี่น้องนะครับที่สั่งจองเข้ามานี่ครับนะต้อง นะเพื่อความเป็นกลาง นะครับเฮ้ย อุ้ย ผมทึ่ง ตรงไหนรู้ไหมพี่ เลข code number หมายเลข1ครับพี่ เหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมเอ้ยไม่ใช่เหล็กเปียกยอดพระธาตุตะกรุดสามกษัตริย์ทองคำเงินนาค โอ้โหเลข code number หมายเลข1ครับ นี่ฮะ ชมกันชัดๆครับพี่ เอาแล้วพี่ นะครับรายการนี้หมายเลข1นะครับร่อนแท้เปิดไปประมาณ800-900ครับเลขธรรมดารายการนี้นะ ขอคนที่รับได้นะครับ ขอคนที่รับได้ครับผมขอที่ 1,000 บาทผมปิดให้ครับ เอาละผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ 1,000 บาทงดต่อรองนะ งดต่อพี่รายการเลขหนึ่งพี่หนึ่งเดียวอะหนึ่งเดียวคืออยู่ที่เราอะพี่นะครับเลขหนึ่งนะฮะ นี่ฮะต่อมาพี่รายการที่18ครับโอ้โหเดือดแล้วพี่เนื้อเงินยังไม่ออกก็เดือดแล้ว นะครับ เนื้อเงินอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับรายการนี้นะครับ ทองแดงสอดไส้ทองทิพย์ซาตินโอ้โหเนื้อเงินยังไม่ออกเลยผมบอกเลยว่า จวดแน่จวดแน่นะครับรายการนี้เอาไป300 บาทพอพี่รายการที่18นะฮะไป350พี่สอดไส้ลืมไป นะ350นะพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่19ครับพี่ นะฮะรายการที่19มาชมกันพี่ นะฮะเพราะวันนี้เราเปิดครึ่งลังนะพี่นะเปิดครึ่งลังนะฮะ รายการนี้ ชนวนหน้ากากชุบทองลงยาน้ำเงินครับโอ้โห ชนวนหน้ากากชุบทองลงยาน้ำเงินเนี่ย รายการนี้เอาไป350 บาทครับพี่รายการที่ 19นะฮะที่19นะครับ นะฮะต่อมาฮะรายการที่20ครับ รายการที่20พี่เปิดมาฮะ เปิด25องค์ขอเพิ่มไม้องค์นี้ปกติเปิด24ไหนๆก็ไหนครึ่งลังเป๊ะๆไป รายการที่ได้ค้นเบอร์หมายที่4ครับรายการนี้มาเป็นรายการนำเลิกครับเป็นรายการที่18 19 20นะครับรายการที่20นะครับได้นำเลิกไม่ได้ค้นเบอร์หมายเลข4เนื้อชนวนลุ้งฝังเพชรนะฮะโอ้โหรายการนี้ขอ400พี่ นะฮะรายการนี้ขอ400นะครับนะถ้าผมตัดให้ดูบอกเลยพี่จะใจสลาย พี่จะใจละลายนี่ครับ <laughs> นี่ นะให้ดูนะครับรายการที่20แป๊บนึงพี่นะ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหพี่ เลขสิพี่ดูนะเนี่ยถ้าผมแกะออกมาให้พี่ทุกอันเนี่ยมันสวยอย่างนี้เลย นะครับรุ่นนี้สวยนะพี่นะแค่อยากให้ดูแบบ จริงๆเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวแกะให้ดูให้หมดเลยนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการ21นะฮะ เนื้อเงินไปไหนหมดฮะ รายการที่21ครับ เนื้อชนวนลงยาส้มหน้ากากสามกษัตริย์ นี่เลขคนเบอร์23ที่รายการนี้350 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการ22โอ้โห22เนื้ออัลปาก้านะครับ รายการ22เนื้ออัลปาก้าเลขค้นเบอร์15รายการนี้350 บาทเนี่ย ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปฮะ ม่วงเลยครับ โอ้โหเนื้อเงินไม่ออกว่ะพี่ โอ้โหนวะหน้ากากชุบทองโคตรสวยพี่ โอ้โหรายการนี้ตึงจัดนะฮะรายการนี้ตึงจัด เนี่ยฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์38นวะองค์นี้โคตรสวยพี่ เฮ้ย ผิวนี่สวยมากเลยองค์นี้เฮ้ยองค์นี้นะ ผมว่าผิวสวยมาก ผมขอ400เอ้ยนวะองค์นี้นะปกติเปิด500ใช่ไหมพี่นะองค์นี้ผมขอที่600อ่ะ นะผมขอ100พี่ เฮ้ยพี่สวยนะ ขอ600ครับพี่องค์นี้นะครับ นะฮะต่อมาพี่นะรายการต่อไปครับ รายการที่24ฮะ เรื่องเงินไปไหนหมดนะฮะครึ่งลังแล้วไม่มีด้วยนะฮะ โอ้โหเนื้อเงินไม่มาเว้ยพี่เฮ้ย เนี่ย รายการนี้เนื้อของทิพย์ซาตินนะฮะหน้ากากชุบเงินนะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข9รายการนำเลิกครับโอ้โห นำเลิกสร้าง10องค์ ได้หมายเลข9รายการนี้เอาไปพี่ นะครับขอที่450 บาทแล้วกันนะครับรายการ24นะครับต่อมารายการ25เฮ้ย เนื้อเงินไม่ออกเลย แน่นอนนะฮะ เนื้อเงินเหนียวจริงๆครับ <laughs> นะครับ เปิดออกมาครับ ปาบ มาแล้วครับ มาแล้วจ้า1องค์ นี่ครับขออนุญาตเปิดนะ รายการนี้เนื้อเงินลงยาน้ำเงินจีวร พิเศษฝังเกศาหลวงปู่จือ โอ้โห เลขคนเบอร์38โอ้โหเปิดขึ้นลังได้มาองค์หนึ่งก็ยังดีฮะ ก็ยังดีครับรายการนี้นะครับ 1,700 บาทนะครับราคาเดิมที่ 1,700 บาททักมาได้เลยนะครับ เอานี้ 1,500 จบให้ครับมาองค์เดียวด้วยขอ 1,500 บาทครับมาองค์เดียวด้วยใครไวใครได้ครับและก็มาองค์สุดท้ายองค์ที่25พอดีเลยพี่นะครับโอเคพี่นะครับวันนี้ฮะก็มีทั้งหมดนะครับ25รายการนะครับครึ่งลังนะครับหรือนะครับใครชอบใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่จ๋านะครับถือว่าใครไวใครได้วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนี่ครับที่ติดตามน้องด้วยนะครับบอกเลยว่านี่ฮะทีเด็ดแน่นอนพี่กับเที่ยงนี้วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งครับ